เฮ้ยไม่น่าเชื่อ ตัวเฮียบินได้
諦めない強さ気高く今貫いて逆らえないような運命へと I'm so far away.
เมกาแมน X X หรือเอกวะ ถ้าทางจะเป็นเอกมากกว่านะฮะอ่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Mega Man 8 นะครับ หรือว่า Mega Man ภาค 8 นี่เองนะฮะ แหม มันก็วนเวียนอยู่ซีรีส์เกมนี้แหละฮะ ปีที่แล้วก็เล่นภาค 10 ไป ปีนี้เล่นภาค 8 นะฮะ แต่ว่าใจไม่เรียกร้องครับ มันอยากเล่นนะฮะ เพราะว่าภาค 8 นี่ก็ถือว่าเป็นภาคในตำนานอีกภาคหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะ ฉายทาง PS1 อีกแล้วนะฮะ อ่ะเกมสตาร์แล้วกัน เป็นเกม Play 1 อีกแล้วก็วนเวียนอยู่เกมแนวๆนี้แหละฮะ ถ้าคอมมันไม่ได้ใหม่อ่ะ ณ ดินแดนอันไกลโพ้นครับ แถวแถวดาวเสาร์นะฮะ กาแล็กซี่ทางช้างเผือกนี่แหละ อุ้ย ได้มีพลังงานสองสีครับกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือด นี่เป็นสีฟ้านะฮะ กับสีม่วงอาเบะแน่นอนนะฮะ ไม่ใช่มั้ง ดูจากแววตาเนี่ยมุ่งมั่นมาก กะเอาตายทีเดียวเชียวนะฮะ โอ้ปล่อยลำแสงมาแล้ว ปล่อยลำแสงเกะยังไง อุ้ยโดนแล้ว โดนความเกย์เข้าครอบงำยังไง อย่ายอม อย่าโดนความเกย์เข้าครอบงำต้องต่อสู้ดิพุ่งชน พุ่งชน เป้าหมายมีไว้พุ่งชนเท่านั้นโอ้โห ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วบุ้มแสบตาดิกูโอ้โห ดาวแตกไปเสียงๆท่าทางจะหนักหน่วง ซากออกมาเป็นประกายเลยครับโอ้โห ไอ้ล่วงอ่ะล่วงอ่ะอ๋อพลังงานสีม่วงครับ ล่วงนะฮะสีฟ้ายังอยู่ดีครับ อ๋อ พุ่งทะยานไปหลายปีแสงไปที่ดาวไหนล่วงไปที่ดาวไหน แล้วก็เป็นที่โลกครับ ดวงดาวที่พวกเราชาวมนุษยชาติอยู่กันนี่เองนะ และในฝั่งบนโลกก็ยังไงเดี๋ยวยังไม่ถึงไอ้ภาคเลยโทษเอามาร่วมก่อนร่วมไปก่อนงอบ ยังไง ผ่านชั้นบรรยากาศชั้นโอโซนมันต้องมีประกายไฟนี่ไงตามหลักเลยหลักวิทยาศาสตร์เลยง่ายๆงอบล่วงไปแล้ว ทางฟากฝั่งโลกครับ ล็อกแมนกับตัวอะไรวะลืมชื่อไปแล้ววะ
We are not enemies!
ตัวสีดำๆฟอร์เต้ชื่อฟอร์เต้ก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดฟอร์เต้รู้สึกจะเป็นลูกสมุนของไวลี่มั้ง นี่โลนะฮะโลจังนะ ต่อสู้อ่ะติดอย่างนี้ออกไม่ได้เสร็จครับไปหนีสิครับอย่าสู้ครับ อย่าสู้มันเสียเวลา ติดเอาล่วงแล้วยังไงเอาโอ้ยเกือบไป
Don't run away, coward. You'll pay for this insult. I'll be back.
เขาบอกว่าเราได้คงได้เจอกันอีกนะฮะ
Dr. Light,
ไม่ยอมแน่นอน
what is the problem?
และในขณะเดียวกันกำลังกลับบ้านดร.ไลก็มารายงานข่าวครับเกี่ยวกับเรื่อง สิ่งแปลกประหลาดกำลังร่วงลงมาบนโลก
To be emitting a powerful energy signature.
บนเกาะ โอ้โหเกาะมึงรูปหัวกะโหลกเลยนี่นะ
Something this powerful must not fall into the hands of evil.
ให้เราไปสำรวจหน่อยครับ
I understand, Dr.
ว่า
Light. I'm on it.
มันคืออะไรกันแน่
Thank you, Mega Man. If you can, please bring the meteor back.
Okay.
มาพุ่งทะยานไปเลยครับ มาแล้ว
Ready.
Ready มาก่อนนะฮะ เดี๋ยวก่อนขอทดก่อนยิงปิ้ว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 สไลด์โอ้โหโอ้ยนก เป็นนกมาจากไซบีเรียหนีหนาวมาใช่ไหมโอ้โห ต้นมะพร้าวนะฮะ ไม่มีมะพร้าวแต่โอ้ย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 โดนแล้ว มันมีป้อมปืนด้วยเหรอเนี่ยยิงก่อนอย่า อันนี้หุ่นยนต์อย่า ต้นมะพร้าวพังทลายไปเอ้ยตัวนี้คุ้นๆ ไอฮาร์ดแฮทแบะแบะแบะโดนทับไปนี่พลังเอ้ยยังไม่มีพลังนี่หว่าป่ะ อะอะไรอะ ฟิว อ๋อลัส มีเครื่องฉายมาครับอ๋อจากด็อกเตอร์ไลท์นะฮะมีข่าวส่งมาครับ เมกาแมน ได้ยินหรือเปล่า โอเคถ้าได้ยินกำลังตรวจสอบเกาะอยู่นะฮะ อ้าว but I can find on any map แต่ว่าไม่รู้แผนที่นะฮะว่า มันมีอะไรบ้าง มันเป็นเกาะที่แบบว่าอันตรายมากให้ระวังตัวไว้สักนิดหนึ่งนะเมกาแมน แต่ว่าที่ส่งข่าวมาเนี่ยคือว่ามีอาวุธใหม่มาให้ใช้ลองดูไหมล่ะ ฉันเรียกว่าเมกาบอล วิธีการใช้ก็คือเตะลูกบอลเข้าสู่ อัดใส่ศัตรูนะฮะ มันมีพลังมหาศาลมากโอ้โหลูกบอลนี่นะพลังมหาศาลโอ๊ยลูกบอลอย่างนี้นี่นะขอบคุณมากดร.ไลท์ขอหน่อยแล้วกันวิธีการใช้ก็ง่ายๆก็เตะนี่ไงเตะเตะ กระโดดอ๋อ เตะอ๋ออย่างนี้ทำไมมันแหลกๆวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันต้องลงข้างล่างดิข้างล่างไปลง ลงน้ำมาแล้วครับตอนนี้ข้างล่างนี่เขาก็มีน็อตนะฮะเก็บไว้จะดี แล้วก็ภาคนี้ว่ายน้ำไปด้วยนะฮะ เอ้ยอย่าทับกูหลบก่อนหลบก่อน ทับสวิตช์นะฮะรอประตูเขื่อนเปิด ปิ้งปิ้งโอเคเปิดหมดแล้วเปิดไวไว้ป่าว่ายน้ำไปดิ ว่ายขึ้นว่ายขึ้นว่ายขึ้นเอาว่ายขึ้นดิเอ้ยอย่า เอ้ยยิง แม่นนัดเดียวจ่อเลยฮะเมื่อกี้แม่นมากลงมา เก็บน็อตได้หนึ่งน็อตแล้วฮะเขาเรียกว่าหนึ่งตัวดิน็อตหนึ่งตัวแล้วโอเคเก็บไว้เก็บไว้ครับเก็บไว้ ว่ายน้ำต่อลงไปโอ้ตรงนี้ ลงไปซะตรงนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งโอเค ยิงอีกหนึ่งนะโอ้ยโอ้ยโดนกู แม่นก็จริงครับมันก็แม่นเหมือนกัน ขึ้นมาก่อน อ๋อ นี่มาอะไรโอ้โหกระจ้อยเดียวแต่ไม่จำเป็นครับนี่ก็อีกตัวหนึ่งเก็บไปครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีน็อตให้เก็บประมาณ3ตัวนะฮะโอเคขึ้นไป ขึ้นสู่ผืนแผ่นดินชายหาดขึ้นมา โอเคแล้วก็ลงไปนะครับอย่างสงบนะฮะ ลึกแล้วต่อกันนะครับพื้นใต้ดินนะฮะก็เจอตัวนี้ต่อแบะ แบะแบะยังไงไปต่อไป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 ต่อไปต่อไอตัวหนึ่งอันนี้อีกตัวหนึ่งรับชะตากรรมแบะไปหมดเลยนี่อะไรโอ้โหอันนี้ก้อนใหญ่เลย อ่ะ ไม่ไปไม่ไปใช่ไหมไม่ไปใช่ไหมนี่เหลือแต่หัวเหลือแต่หัวตัวไม่มีหัวก็ไปด้วยเลยโอเค อันนี้เตรียมอาวุธดีกว่าเอาอะไรมาอันนี้เอาเบกาบอลมานะฮะ สไลด์มาเอ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุนจิ แต่ว่าอุนจิก้อนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน มันต้องมีอะไรแน่ๆนั่นไงเอาแล้วมีขามาแล้ว แล้วก็โผล่ตัวมาโอ้โหมันไม่ใช่อุนจินี่หว่ามันเป็นแมงมุมชัดๆแมงมุมใช่ไหมแมงมุมใช่ไหมแมงมุมใช่ไหมเตะเจอซิโก้หน่อยเกตศักดิ์เสนาเมืองเตะเตะ เตะ ประตูเก็บครบเก็บครบเอามันหันหลังให้กูนี่หว่ากระโดดอีกรอบหนึ่งหันหน้ามาอย่างนี้เตะเตะเข้าโกเละ ไปข่าวแขนหักแขนหักเฟืองตกแล้วก็บึ้มไม่เหลือ โอเคเอ้ยและใครอ่ะ อันนี้ไงเอ้ย โอ้ยาแบบนี้ชัดเลยด็อกเตอร์ไวลี่นะฮะ
It's over, Wily!
ด็อกเตอร์ไวลี่มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> หัวเราะนะฮะเมกาแมน แกก็มาด้วยเหรอเนี่ย รู้ไหมว่าฉันเนี่ยได้เจอกับ สิ่งที่มันมหัศจรรย์ ที่มันมีความลึกลับซ่อนอยู่หน้าที่แห่งนี้ แต่ มันสายไปแล้วเพราะข้าได้ของที่แบบว่ามีพลังมากมายมหาศาล เอาไปเสริมทัพของข้าฮ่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 าหัวเราะด้วย ไป ก็ชาด้วยไปบินไปแล้วหนีไปแล้ว เอาอะไรไปก็ไม่รู้นะเดี๋ยวก่อนดร.ไวลี่ ฝากไว้ก่อนเถอะวันหลังข้าจะไปเจอกับเจ้า แปลตามภาษากูแล้วนี่มันอะไรเนี่ยหุ่นยนต์เหรอเนี่ยหุ่นยนต์เกย์นะฮะIt's still alive I must help it แต่ว่ายังมีชีวิตอยู่เราควรจะช่วยมันดีไหม เฮ้ย ด็อกเตอร์ไลท์มาอีกแล้วนะฮะ เมกาแมน ได้ยินหรือฉันหรือเปล่า มันไม่มีอะไรตรงนี้เหรอ เย่ด็อกเตอร์ ฉันเจอ robot ผมเจอ robot เจอหุ่นยนต์นะฮะ โอเคฉันเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการเก็บซากมาเพื่อตรวจสอบพิสูจน์หลักฐาน You go after Wily และแกส่วน เมกาแมนก็ไปตามไวลี่ไป
I got it, Doctor.
ได้เลยตามนั้นโอเคไปแล้ว ว้าบอส8ตัวมาแล้วครับแต่ว่าตอนนี้มีอยู่แค่4ตัวก่อนนะฮะ ก็จะมีฟอสแมนนะครับเทนกุแมนคลาวแมนเกอร์เน็ตแมนนะฮะแล้วก็นี่ก็เป็นเกาะที่เราไปสำรวจกันมานะฮะส่วนนี้ก็เป็นบ้านของเราเองนะฮะ ไว้สำหรับเอาเฟืองเอาน็อตนะฮะที่เราเก็บเมื่อกี้นี้ครับไปซื้อของนะฮะแต่ว่ายังไม่ซื้อหรอกฮะตอนนี้เข้าด่านแรกกันเลยดีกว่าครับด่านนี้ แกรเน็ตแมนครับมาเลย แกรเน็ตแมน รูปร่างคล้ายระเบิดน้อยหนา เห็นแล้วอยากกินน้อยหนาเหลือเกิน คนละยากันเลยมาด่านนี้นะครับพร้อมแล้วครับชาร์จก่อนเลยนะครับ เปิดมาปุ๊บเจอหนอนกันเลยหนอนไปนะอย่ามาทำเป็นหน้าหนอนแถวนี้ไปไกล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 เอ้ยแล้วกูโดนอะไรวะอุ้ยมีระเบิดด้วยนี่อะไร ปล่อยกระสุนอุ้ยโดนยังโดนยังโดน มันยังโดนกันได้พวกนี้ ค้างคาวก็มีครับและข้างล่างนั่นอะไรอ่ะ สายไปสายมาอีกแล้ว ซ้ายขวาไปมา ไปเถอะไม่สน สองคอโบระเบิดอีกต่างหากเลือดเก็บก่อน มาค้างคาวชอบกินกล้วย กินบัตเตอร์ไปก่อนแล้วกัน ระเบิด เอาแล้วนี่ระวังอย่า ระเบิดเอ้ยป้อมปืนอ๋อ อุ้ยมีอะไรโผล่มาด้วยช่างมันอุ้ยโดนจนได้ตัวนี้ตัวอันตรายเลย อ๋อ ไป ตรงนี้เป็นกล่องนะฮะ ฉลาดในการยิงครับเราต้องลงข้างล่างข้างล่างมีน็อตจำได้ เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงอย่ามาล่วง ฉลาดแล้วต้องฉลาดหน่อยล่วงไป อันนี้ก่อนแล้วก็ค่อยอันนี้ โอเคแล้วก็เอา ลูกบอลมาปิ้งโอเคได้แล้วอีกอันหนึ่งโอ้ยระเบิดนี่ระเบิดบึ้มบึ้มระเบิดเวลานี่ก็ ไป ข้างล่างหน้าหนอน ระเบิดไปซะ ป่า สไลด์อ่ะระเบิดเวลา3 2 1ปุ๊บ0 0ออกเลย0ไอ้ออกรีบออกเลย ตรงนี้โอ้โหหลุมทั้งนั้นหลุมทั้งนั้นเหวเหวเอ้ยอะไรอ่ะ ตัวถึงโลกอุ้ยโอ้ยกระสุนยังโดน ยังไง โดนขาสกัด เขาเรียกว่าเจาะยาก่อนเอ้ยระเบิดเลยวะเอ้ยปล่อยระเบิดน้อยหนาน้อยหนาไม่ดีเจาะขายรอบหนึ่งอุ้ยไอ้นี่อะไรวะ รูปทรงขายภาค2ไปดีกว่า ระเบิดตรงนี้ระเบิด ดังโดน3 3 3ข้างบนข้างบนน็อต ได้อยู่ อันนี้ก็ยิงไปลูกกระสุนลงเหวหมด เสียดายของจริงๆเลยฮะไอ้ตรงนี้บอสเลยบอส ป่าพร้อมชาร์จไปเลย เป็นบอสขยะนะฮะเป็นขยะสังคมอย่างหนึ่งนะฮะ มาเอ้ยมาแล้วเว้ย โอ้โหลูกกระตามีลูกกระตาด้วยมีลูกกระตาด้วยชาร์จเลยทำไมชาร์จช้าจังวะ ชาร์จช้าเหลือเกิน ได้อีกชาร์จเอ้ยขยะอย่ามาไม่เอา โอ้ยโอ้ยหลบได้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 โอ้ยโอ้ยเอายังไงเอ้ยอย่ามาอย่ามาใกล้ๆไม่เอาอย่า ไปไกลๆไปไกลกูเลยอ๋อมาอีกแล้วขยะขยะมาอุ้ยขยะอุ้ยโดนขยะจนได้ ไปขยะไปพวกขยะพวกไอทีพวกนี้มั้ง มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยมาแล้วโล่มันเยอะเหลือเกินเอ้ยพังแล้วเว้ยพังแล้ว เรียบร้อยได้อะไรเอ่ย วิอะไรอ่ะ ได้อะไรมาไม่รู้ฮะเดี๋ยวต้องสำรวจดูก่อน มา สตาร์ทดิ น่าจะอยู่ในหมวด item มั้ง หมวดของลัส เป็นอะไรเอ่ย เฮ้ย อ๋อมอเตอร์ไซค์โอเค แล้วกระโดดขึ้นได้ไหมเนี่ยอ้าวไม่ได้อีกกรรมโอ้ตายแล้ว ใช้ผิดเวลา ผิดโอกาสจริงๆฮะตายแล้ว แม่งก็ขับวนอยู่แถวๆนี้แหละ อ๋อ พอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง มันขึ้นไม่ได้เนี่ยขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนแล้วมันใช้ได้อีกป่าวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนดิใช้ได้ป่ะ item ใช้ไม่ได้ด้วยโอ้เสียของเลยกูโอ้ช่างมันช่างมันช่างมันไปต่ออันนี้เป็นค้อนนะฮะ โอ้โหค้อนโดนไปนี่ มีแบบว่าความจำเสื่อมแน่ๆครับถ้าเกิดโดนเข้าไปข้างล่างเป็นหนอนเกลือเป็นหนอนแล้วเกลือเป็นหนอนหรือเอาอีก ปีนขึ้นปีนขึ้นเอ้ยหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวโดนค้อนอ๋อค้อนไปค้อนไปถึงไม่ถึงอยู่ข้างล่างเป็นน็อตนะฮะ รู้สึกว่าจะเก็บไม่ได้ ช่างมันไปดีกว่า มันต้องหาตัวจุดชนวน แต่ว่าเราไม่มีไฟไปเหอะ บึ้มไอ้นี่ไอ้ตัวนี้โดนเมื่อกี้โดนปะวะไอ้ปล่อยน้อยนาน้อยนาน้อยนาบึ้มโอ้ย บึ้มแค่นั้นน่ะเอ้ยนี่ไงไฟ ทำลายก่อน เดี๋ยวมีตัวอะไรป่ะเอ้ยกลับก่อนกลับก่อนขอใหม่ขอใหม่ ตั้งสติตั้งสติก่อนสตาร์ทก่อนไป มีอะไรไหมไม่มีโอเคไปหน้าหนอนบึ้มไปซะ หนอนหนอนอีกแล้วเอ้ยน็อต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 เอ้ยเก็บน็อตก่อนไอ้น็อตน็อตน็อตเอ้ยไฟเอ้ยมันจุดแล้วเอ้ยมันจะระเบิดแล้วบึ้มบึ้มแล้วเอ้ยไปเลยกูทะลุเลยไม่สนอะไรแล้วไอ้เลือดเลือด ปิ้งเก็บเลือดก่อนโอเค ตรงนี้ปล่อยให้มันระเบิดไป แล้วบึ้มแล้วบึ้มแล้วบึ้มแล้วพอวิ่งสไลด์สไลด์กระโดดกระโดดไอ้เราล่วง กำบาเลยอย่างงี้ เอาใหม่เลย ห่วงของมาหน่อยลวกจนได้เหลือหนึ่งตัวตอนนี้นะฮะ ยังไงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ชาร์จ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  อุ้ยโดนอีกแล้ว ไปไปไป เอาอีกไปเรื่อยๆ อ๋อปิ้ง บ่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ข้างล่างมีเลือดเก็บเลือดอีกรอบได้โอเค มาไฟมาตอนนี้เราไม่หวงของแล้วเรารีบขึ้นบันไดเลยนะฮะ สไลด์แป๊บหนึ่งโอเคไอ้ขบวนไอ้โอ้ยโดนไฟอีกแล้ว ตรงเนี้ย คอนมาอีกแล้วนี่มาเป็นขบวนพาเหรด2ตัวดูโอ ไปคอนไปคอนไปคอนไปไปอุ้ยเกือบ อ๋อ ตั้งสติก่อนสตาร์ทแล้วก็กระโดด ได้อยู่นี่ป้อมปืนนะฮะ พังไปซะ อย่าโดนค้อนอย่าโดนค้อนไม่เอาโดนค้อนไปที่สมไม่สวยว้าลงไปซะ ลงไปทำไม ไป ปิ้ง ถังพลังถังใหญ่แต่ว่ายังไม่จำเป็นนะเพราะว่าไม่มีอาวุธนะฮะ Buster ไปก่อนแล้วกันตอนนี้ มาแล้วครับบอสมาแล้วมาอย่างเท่ครับทำลายเขาเรียกว่าทำลาย กำแพงกันทีเดียวมาแล้วระเบิด Flash Bomb Flash Bomb โอ้ยโอ้ยหลบก่อนโอ้ยเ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 หล็กหล่นเหล็กหล่นเอ้ย ลัส กระโดดมาหลบได้โอ้ยโอ้ยข้างบนข้างบนข้างบน โดนไปโดนไปหัวโอ้ยน้อยหนา อุ้ย หลบได้มาโอ้ยโดนอีกแล้วเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้ยอีกแล้ว อันนี้โอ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 ้ยเหล็ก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  สไลด์โดนสไลด์ไปหาระเบิดอีกแล้วกูโอ้เป็นอะไรกับกูวะเนี่ยวันนี้สไลด์อีกแล้ว ทิศทางเดิมเลย ช้าช้าเหลือเกิน เอ้ยนี่หลบได้เว้ยยังไงเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ล่วงมาข้างล่างโอ้มีชั้นล่างอีก โอ้มีหลายชั้นแบบเนี้ย โอ้ยรอดรอดรอดโอ้ยโอ้โหนี่เต็มเต็มเลย จ้าเลยกูโอ้ยเลือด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  โอ้โหอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจริงๆโอ้ย ยากเว้ย
Ready.
เดี๋ยวก่อน รู้สึกว่าเมื่อกี้ไม่มีสติมั้งเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ สติต้องมาสติต้องมาเอาใหม่เอาใหม่ มาอีกขออีกรอบนึงเมื่อกี้ ยังไม่ชินยังไม่ชินหมอกระโดด Flash Bomb รอด โอ้ยเหล็กเหล็กเหล็กข้างบนแล้วก็ลบลัดไว้ลัดใช่ด้วยจำ step มันได้ เหล็กโอ้โหมีเหล็กอะไรด้วยเนี่ย น้อยหนาน้อยหลบน้อยหนาได้แล้ว น้อยหนาหลบได้ยังไงเอ้ย Flash Bomb จ้าจ้าจ้าเลย อ๋อน้อยหนาหลบได้โอ้โหนี่หลบได้หมดเลยเว้ยไม่เขาเรียกไม่ประมาท ชั้นล่างลงมา Flash Bomb ไม่โดนไม่โดนเอ้ยน้อยหนาไม่โดน Flash Bomb ยังไง no damage perfect เลยกูบึ้ม กำจัดได้หนึ่งตัว เสียงตอนผ่านนี่คลาสสิกเหลือเกินขอพลังหน่อย ปิ้ง รู้สึกจะได้ Flash Bomb มานะฮะ ระเบิดแสงฮะ ฟิวYou beat Grenade Man you got Flash Bomb ได้รับ Flash Bomb มานะฮะ มาผ่านด่านแรกมาได้แล้วนะฮะเข้าบ้านก่อนแล้วกันตอนนี้
Welcome back.
อ้าวยินดีต้อนรับกลับบ้านนะฮะ ก็ เรามาหาของใช้ดูแล้วกัน ตอนแรกเนี่ยเราควรเปลี่ยน Buster อย่างไวก่อนเลยให้ไวเลยเป็น Arrow Shot นะฮะซื้อมา น็อต5ตัว
Right on.
โอเคตอนนี้เหลือน็อต2ตัว คงซื้ออะไรไม่ได้แล้วแหละโอเค พอแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกัน part นี้เอาแค่2ด่านพอนะครับโอเคครับสวัสดีครับ คุณรักเมกาแมน